ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะท่านลงพื้นที่มาที่จังหวัดอุบลราชธานีมาดูเรื่องของการสร้างโอกาสทางด้านธุรกิจแล้วก็กระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจกันด้วยนะคะโดยเฉพาะท่านมาที่อำเภอวารินชำราบท่านก็มาที่ตลาดเจริญศรีซึ่งก็ถือว่าเป็นแหล่งค้ารายใหญ่ส่งออกนะคะสินค้าของภาคอีสานกันเลยทีเดียวและนอกจากนั้นท่านก็ยังเดินทางไปที่ช่องเมกด้วยไปดูเรื่องของการค้าชายแดนกันด้วยนะคะเดี๋ยวมาไล่เรียงกันหน่อยนะคะซึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะเขาได้มีการจัดประชุม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
North East Thailand CLMV Business Forum 2025 ที่อุบลราชธานีนะคะซึ่งงานนี้จัดอยู่ที่โรงแรมสุนีนั่นเองค่ะโดยนายพิชัยนริธพันธ์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้เดินทางมาเป็นประธานในการเปิดการประชุมในครั้งนี้ด้วยแล้วก็มีหลายภาคส่วนที่สำคัญที่เกี่ยวข้อง ก็จะมีทั้งทางปลัดกระทรวงพาณิชย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานีหัวหน้าส่วนราชการหอการค้าสภาอุตสาหกรรมผู้ประกอบการในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนักธุรกิจจากกลุ่มประเทศ CLMV ก็จะมีกัมพูชาสปป.ลาวเมียนมาแล้วก็เวียดนามมาร่วมงานด้วยนะคะแล้วก็ยังมีกิจกรรมการลงนามบันทึกความร่วมมือหรือว่า MOU ด้านการค้าร่วมกันด้วยกับผู้ประกอบการต่างๆก็มาออกบูธภายในงานด้วยแล้วก็ยังมีคลินิกให้คำปรึกษาในสังกัดกระทรวงพาณิชย์ด้วยนะคะรวมไปถึงการวางจำหน่ายสินค้าคุณภาพจากผู้ประกอบการท้องถิ่นของกินของใช้แล้วก็ของฝากที่สะท้อนเอกลักษณ์วัฒนธรรมอีสานภายในงานนี้ด้วยค่ะ
ค่ะโดยสำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะคะก็มีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมความร่วมมือด้านการลงทุนและขยายตลาดระหว่างผู้ประกอบการไทยกับนักธุรกิจจากกลุ่มประเทศ CLMV เปิดโอกาสในการสร้างเครือข่ายธุรกิจและค้นหาความร่วมมือใหม่ๆที่จะช่วยสร้างความเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นช่องทางในการเจรจาทางธุรกิจระหว่างผู้ประกอบการไทยและนักธุรกิจจากประเทศ CLMV โดยตรงเพื่อเป็นการหาช่องทางความร่วมมือและขยายธุรกิจร่วมกันสร้างความร่วมมือในการขยายโอกาสทางการค้านะคะรวมถึงช่องทางทั้งในประเทศและต่างประเทศจนตลอดการเชื่อมโยงสร้างโอกาสในการค้าขายชายแดนภาคอีสานอันเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากในระดับชุมชนและระดับภูมิภาคให้เติบโตนะคะรวมถึงทำให้สามารถแข่งขันในตลาดสากลได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยซึ่งจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงจากทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กันสักนิดหนึ่งค่ะ
กระทรวงพาณิชย์เรามีนโยบาย 80-20 นะครับ 80% คือการช่วยเหลือให้เอกชนสามารถพัฒนาเศรษฐกิจให้ก้าวหน้าต่อไปได้ เราอยากเห็นการพัฒนาทั้งทุกๆด้านนะครับ รัฐบาลเองทำเศรษฐกิจเจริญไม่ได้นะครับ เอกชนต้องถึงมีหน้าที่ของเอกชนที่จะทำให้เศรษฐกิจเจริญได้ทำอย่างไรที่จะทำให้เอกชนมีความสามารถในการแข่งขันนะครับ การส่งออกไทยขยายในเดือนกุมภาพันธ์ 14% มกราขยายแล้ว 0.6% ขยายได้ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ติดต่อกัน 2 เดือนนี่ไม่ค่อยเห็นนะฮะไม่เคยเห็นมันเป็น 10 ปีแล้วนะครับ เราก็อยากเห็นว่าการขยายตัวในการส่งออกเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจผลักดันให้เศรษฐกิจเจริญต่อไปนะครับ การลงทุนก็ไหลเข้ามา การค้าขายระหว่างชายแดนเนี่ยปีที่แล้วเรามีสูงถึง 1.81 ล้านล้านเลยนะฮะโตขึ้น 6.1% ทำยังไงที่การขยายการค้าชายแดนให้เพิ่มขึ้นเนี่ยทำให้ประเทศเขาเจริญด้วยเขาก็มีมาซื้อของเรามากขึ้นด้วย อันนี้คือสิ่งที่เราอยากเห็น คือพัฒนาไปด้วยกัน การเกาะกลุ่มของประเทศต่างๆ ในภูมิภาคเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ การทำยังไงที่จะเกาะกลุ่มให้เราพัฒนาไปด้วยกันเนี่ยก็เป็นแนวคิดอันหนึ่งที่เราอยากเห็นของกระทรวงพาณิชย์นะครับก็เป็นแนวคิดของรัฐบาลด้วย ว่าเราจะต้องพัฒนาไปด้วยกัน แล้วเราก็เจริญไปด้วยกันนะครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากเห็นครับ
เรื่องของตลาดการค้าขายก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งนะคะที่สำคัญมากๆเพราะว่าเวลาคนไปเที่ยวมาอย่างนี้เขาก็ต้องมีตลาดเพื่อที่จะได้หนึ่งซื้อของกลับไปฝากบ้างล่ะหรือว่ารวมถึงผู้ประกอบการเขาก็มาวางจำหน่ายถือว่าเป็นเรื่องของศูนย์กลางในการที่จะทำให้เงินเนี่ยหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะและนอกจากนั้นท่านมาแล้วนะคะท่านก็เขาเรียกว่ามีการเปิดตลาดธงฟ้าราคาประหยัดกันด้วยพี่น้องประชาชนก็ได้สินค้าอุปโภคบริโภคไปนะคะถือว่าได้ราคาที่ประหยัดแล้วก็ของมีคุณภาพด้วยนั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ